สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทางแฟนเพจอ้ายพองเก้าเก้านะครับ มื้อนี้มาตามนะครับ แนวทางนะครับหวยซอง ห้าแสนปู่สถานธรรมนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อย นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสำหรับหวยซองก็เปิดไปให้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีนะครับตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมแต่ว่าปู่บอกว่า เป็นตัวเลขของนะครับแม่บายสีนะครับ มาทำบายสีเมื่อวานนี้นะครับ ผมนะครับ ปู่ก็ เขียนไว้ตัวนั้นนะครับ ผมเขียนลง ใส่แม่ธรณีไว้ให้นะครับ ผม ว่าจะเป็นตัวไหน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับตัวเลขแม่บายสีนะครับ ผม เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ ผมอย่าลืมนะครับทางเพจอ้ายพองเก้านะครับ ผม นะครับส่งดาวนะครับ นะครับ สนับสนุนทางช่องนะครับ ผมส่งดาว นะครับ คนละ เล็กคนละน้อยนะครับ ผมเนาะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ผมเพื่อที่จะ หาแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมสำหรับ เลขแม่บายสีนะครับ ผม ปู่เขียนลงพื้นแม่ธรณีไว้ให้นะครับ นะครับ ฝากนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ผมก็ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ผมนะครับตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ทางปู่ก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ทางช่องก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ ได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ผม นะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะเด้อนะครับ ผมสำหรับตัวเลขนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวเลข แม่บายสีนะครับ
เขามาขึ้นบายสีให้เมื่อวานแม่บายสีมาเขาจับสลากได้ให้จำแล้วก็ไปบอกเขาในหัน
ครับ ครับ
เขาจับได้ตัวนี้
ครับ
นี่เขาจับได้ตัวนี้ กับให้จับ
หกสามศูนย์ศูนย์เจ็ด
นี่ยังอีกเลยนี่ นี่ยังอีก
จากแล้วผมเห็นอยู่นี่ไหม
เขียนลงดิน
อ๋อก็บอกว่าแม่ใบสีมาเฮ็ดใบสีคู่ให้ ผู้หลักอยู่เทิงฝุ่นเมื่อวานเพิ่นมาเต็มวัดเต็มว่าอยู่นี่
นี่ยังหกสามศูนย์
หกสามศูนย์แม่บายซีมันมาบายเฮ็ดบายซีให้
กับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเอา อันนี้เป็นตัวเลขแม่บายสีเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแม่บายสีเพิ่น มาทำบายสีเมื่อวานนี้นะครับเนาะนะครับปู่ก็เลย นะครับเขียนมาให้ตัวนี้นะครับ ผม นะครับปู่เขียนมาให้ เป็น นี่เด้อครับพี่น้อง หกสามศูนย์กับศูนย์เจ็ด นะครับผมหกสามศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะครับ สำหรับเลขสองนะครับงวดนี้มีอยู่สามชุดนะครับเนาะ นะครับมีอยู่สามชุดนะครับพอดีปูบยูนะครับเนาะปูบยูก็บ่ได้ถาม นะครับก็บ่ได้ถามปู ว่างวดนี้ก็ได้ให้หลายตัวนะครับเนาะนะครับงวดงวดที่แล้วปูก็ให้สองสี่กับสองแปดแค่นั้น นะครับงวดนี้ปูก็ ให้ มาสามชุดนะครับให้มาสามชุดเลย สองเก้าสี่สองศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สาม เก้าหกห้าเก้าศูนย์นะครับ หวยซองปู่สถานธรรม พี่น้องนะครับโปรดพิจารณาดีๆนะครับเนาะตัวเลขก็มีเข่ามีหลุดนะครับ กับโบฮูได้นะครับเนาะกับโบฮูได้ นะครับว่าตัวเลขสิออกมาเป็นตัวใดกันนะครับผมก็เพียงว่านะครับ เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับหวยซองห้าแสนในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยกันทุกท่านนะครับผมขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณาดีนะครับสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่นะครับผม ตัวเลข แม่บายสีนะครับมาทำบายสีเมื่อวานนี้นะครับ ปู่เขียนไว้ให้ ทำไมเขียนลงดินเนาะเขียนฝากแม่ธรณีไว้บ่นะครับ หก สามศูนย์ กับศูนย์เจ็ดนะครับหกสามศูนย์กับศูนย์เจ็ด ปู่บอกว่า อย่าลืมหกกับเก้า ตัวเดียวกันนะครับ ก่อนที่ปู่จะนะครับเดินทางไปรับกิจนิมนต์นะครับผม หกสามศูนย์ กับศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเป็นอันนี้เป็นตัวเลขแม่บาสีนะครับผมปู่เขียนไว้ให้ นะครับส่วนนะครับหวยซองห้าแสน ทุกท่านก็พิเคราะห์พิจารณาดีนะครับงวดนี้ก็ให้ มานะครับเห็นสามชุดเลยนะครับสำหรับ หวยซองปู่สถานธรรมงวดนี้ให้มาตั้งสามชุด นะครับทุกท่านชอบตัวไหนก็ นำไปพิจารณาดูนะครับส่วนตัวเลขตัวนี้ก็คือตัวเลขของแม่บายสีนะครับ หกสามศูนย์กับศูนย์เจ็ด ชอบชุดไหนก็ลองหยิบจับกับสลากกินแบ่งนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับหวยซองนะครับหวยซอง นะครับไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับ ปู่เน้นว่าเน้นปู่เน้นให้สนับสนุนสลากกินแบ่ง ไม่รู้จะแบ่งให้เราวันไหนนะครับไม่รู้จะแบ่งให้หกล้านสิบสองล้านวันไหน เราก็สนับสนุนไปเยอะแล้วนะครับสลากกินแบ่ง หกสามศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับสำหรับ ตัวเลขแม่บายสีนะครับผมอยู่ที่สถานธรรมภูมิปัญโยนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับผมถูกใจก็กดไลค์นะครับผม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ โชคดีนะครับผม
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่น
ครับ
อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง